สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปครับผมพอดีวันนี้ก็มาที่สวนมาที่สวนก็ มาจับไก่สวยๆถ่ายให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจได้ดูกันเล่นๆครับผมก็วันนี้มีเวลาว่างครับผมมีเวลาว่าง ก็ มาจับไก่ที่สวนที่ผมเคยถ่ายให้ดูไปรอบนึงแล้วผมที่ปล่อยวิ่งอยู่ที่สวนนะผมก็เป็นตัวนี้ครับผม เอามาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันเล่นๆครับผม นี่ครับผมตัวนี้ เพื่อนๆคิดว่าเป็นสายพันธุ์อะไรครับผมตอนนี้ เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันเล่นๆมาใต้คลิปก็ได้ครับผมว่าเป็นสายพันธุ์อะไร อันนี้แต่ว่าถ้าเพื่อน เอฟ ซี คนไหนที่ติดตามผมอยู่ประจำก็จะรู้แล้วแหละเพราะว่าผมเคยบอกไปในคลิปมันก่อน อาจจะเป็นเพื่อนๆคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาเห็น ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรลองทายกันเล่นๆครับผมว่าเป็นไก่สายพันธุ์อะไรครับผมเนี่ยสวยๆเลยครับผมเนี่ย ผมปล่อยอยู่ที่สวนครับผมเนี่ยปล่อยอยู่ที่สวน ขนไก่จะเต็มแล้วตอนนี้ขนก็ยังไม่เต็มก็ไม่สวยเท่าไหร่ ขนไก่จะเต็มแล้ว นี่ครับผม สวยๆเลย เพิ่งจับครับผมเนี่ยปล่อยอยู่สวนเนี่ยเพิ่งจับครั้งแรกเลยเนี่ยเอาเอาข้าวข้าวขุนแล้วก็ ล่อจับเอา ครับผม สวยๆเลย ลูกตัวไหนครับผม เอฟ ซี ที่ติดตามผมอยู่รู้ไหมครับผมว่าลูกตัวไหนเนี่ย นี่ครับผม สวยๆเลยครับผมเนี่ยไก่ กระดูกโครงสร้างโตมากครับผมเนี่ยโตมากเลย ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน ว่าไก่ หนุ่มๆรุ่นๆของผมไม่ค่อยมีหรอกมีตรงนี้ก็มาปล่อยไว้ที่สวนปล่อย จริงๆแล้วตอนนี้ไม่ได้ตั้งใจผสมเขาเลยครับผมเขาเกิดมาเองก็คือเอ่อตัวเมียน่ะตัวเมียเป็นไก่สาวไก่สาวแล้วเขาไปแอบแอบไข่จนเขามีลูกแล้วเขาออกมาก็เป็นเจ้าตัวนี้ผมก็เลยปล่อยไว้ จริงแล้วไม่ได้จะตั้งใจผสมเขาเลยตัวนี้ คือไม่ตั้งใจจะเอาครับผม ไม่ตั้งใจจะเอาเลย พอพอดีออกมา มีตัวเดียวเป็นตัวผู้ตัวเดียวซะด้วยเขาไปไข่อยู่ในป่าแล้วก็ออกมาเราก็ไม่รู้ครับผม ไม่รู้เห็นตอนเขานำลูกออกมาก็เลยปล่อยทิ้งไว้เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรเนี่ย ครับผม ก็พอดีเริ่มจะ เต็มหนุ่มก็มาจับถ่ายให้ดูครับผม ขนยังไม่เต็มครับผมเนี่ยขนยังไม่เต็มดี แต่ตัวพ่อเขาเนี่ยเพื่อนๆ เอฟ ซี ถ้าหลายคนติดตามอยู่ก็อย่างที่บอกกันน่าจะรู้ครับผมเพราะว่าลักษณะสีสันเนี่ย ไม่ต้องบอกก็รู้ครับผม ไปทางพ่อเดะเลยเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองทายกันดูครับผมว่าเป็นสายพันธุ์อะไร สายพันธุ์อะไรครับผมเนี่ย ตัวนี้ เห็นไหมครับเนี่ย ไก่ใหม่ๆครับผมเนื้อหนังแดงดีมากครับผมเนี่ยหนังหนามากเนี่ยก็ไก่ใหม่ๆเลยเนี่ยยังไม่จับเลยเนี่ยปล่อยอยู่ที่สวนเนี่ยวิ่งอยู่ที่สวนเนี่ย สวยๆเลยผมสีสวยมาก นี่ครับผม ดูผิวดูสีสันครับผมเนี่ย เพื่อนๆลองทายครับผมว่าจะทายถูกไหมเพราะว่าในหลายๆคลิปที่ผมลงไปเนี่ย ก็จะมีพูดถึงเรื่องของสีไก่แล้วก็ ลักษณะเพราะว่าไก่ทุกวันนี้มีการผสมหลากหลาย ตัวนี้ก็หลากหลายเหมือนกันครับผมเนี่ยหลากหลายสายพันธุ์รวมอยู่ในตัวเดียวครับผมตัวนี้ ลองให้เพื่อนๆลองทายกันเล่นๆดูครับผม ลูบไปลูบมาเริ่มจะเชื่องครับผม สวยครับผมสวยตัวนี้ น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณสองกิโลเก้าได้ครับผมตัวนี้สองกิโลเก้า กระดูกโครงสร้างนี่ไม่มีที่ติเลยครับผมเนี่ยเรื่องของกระดูกโครงสร้างนี่บึกเลยครับผมเนี่ยผมจะชอบมากเลยครับผมไก่หุ่นล่ำๆเนี่ยกระดูกโครงสร้างใหญ่ๆเนี่ย ผมจะชอบเป็นพิเศษครับผม อย่างที่ผมเคยเอ่ยไปในหลายๆคลิปครับผมว่าเรื่องของกระดูกโครงสร้างมีมีความสำคัญยังไงแล้วก็เรื่องของผิวหนังครับผม ซึ่งไก่ก็ผ่านการผสมมา หลายชั้นหลายสายพันธุ์ครับผมตัวนี้ แต่ว่าจริงแล้วไม่ได้ให้เกิดตั้งใจให้เกิดครับผมไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิดเลยแม่เขาไปแอบไข่ แล้วก็นำลูกออกมาแต่ก็พอโตก็พอดูได้ครับผม พอดูได้ โตขึ้นมาก็ สวยอยู่ครับผมเพราะว่าเขาได้เขาจะไปทางพ่อเขาเยอะครับผมแม่เขาเล็กๆเองครับผมแม่เขาเนี่ยเล็ก แล้วเขาได้ไปทางพ่อเขา นี่ครับผม รูปร่างอะไรเหมือนพ่อเด๊ะเลยครับผม เหมือนพ่อเด๊ะเลยก็มาถ่ายเพื่อนๆได้ดูครับผมดูกันสวยๆงามๆครับผมไก่สวยงามครับผมเลี้ยงไว้ดูเล่นดูเพลินๆครับผม นี่เชื่องเร็วมากครับผมเนี่ยตัวนี้เพิ่งจับเลยนะผมเนี่ยเพิ่งจับเลยเชื่อง ก็เพื่อนๆหลายคนก็บอกให้ถ่ายลงบ่อยๆหน่อยบ่อยๆหน่อยไก่รุ่นไก่หนุ่มๆสวยๆก็พอดีมันไม่ค่อยมีเนาะไก่ผมไม่ค่อยมี มากก็แบ่งไปตั้งแต่สองเดือน สามเดือนก็ หมดแล้วไม่ได้ถึงโตครับผมนอกจากจะเป็นพวกนี้คือปล่อยทิ้งครับผมพวกนี้ก็คือ พวกนี้ก็คือเป็นไก่ที่แบบว่าเราปล่อยทิ้งครับผมไก่พวกนี้ไม่ มันคือแบบว่าไงไม่ได้ตั้งใจผสมเขานะ่ะแบบเขา เอ่อเป็นไก่รุ่นไก่สาวอยู่ในฝูงแล้วก็พ่อไก่ก็ ไปแอบผสมอะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็มีลูกออกมาแบบนี้เราก็ ไม่ได้กล้าแบ่งครับผมไม่กล้าแบ่งแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ผมก็ปล่อยทิ้งไว้ที่สวนเนี่ยปล่อยวิ่งอยู่นี่แหละก็รอผลก็เต็มเนี่ย ครับผม ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงความสวยงามก็ พอดูได้อยู่ผมพอดูได้อยู่ผลก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่เนี่ยยังเป็นหลอดอยู่เลยเนี่ย เป็นหลอดอยู่เลย สำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันเล่นๆครับผมลองทายกันดูครับผมว่าตัวนี้เป็นไก่สายพันธุ์อะไรตัวนี้ บอกก่อนนะผมตัวนี้สายเลือดเขาเนี่ยมากกว่าสามสายแน่นอนนะผมมากกว่าสามสายเลือดแน่นอน เพื่อนๆลองทายกันดูครับผมว่า เป็นไก่ประเภทไหน เป็นไก่สายเลือดอะไรครับผมก็ลองทายกันเล่นๆสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ผมสวัสดีครับ